สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Valiant Hearts The Great War นะครับ เป็นเกมเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่1นะฮะ แล้วก็เล่าเรื่องของ คนนะฮะที่ มีประสบการณ์ณเวลานั้นนะครับ ระหว่างปี 1914 กับ 1918 นะฮะ
August 1st, 1914.
เมื่อเดือนสิงหาคม 1914 หลังจากที่แฟ
After the assassination of Prince Franz Ferdinand of the Austro-Hungarian Empire, the German Empire declares war on Russia.
รงค์เฟอร์ดินานด์โดนฆ่านะครับ จากราชอาณาจักรฮังการี ฮังการีฮะเยอรมันก็เลยประกาศสงครามนะครับ
Because of established alliances, France is preparing for conflict.
อ๋ อ
A few hours after the announcement of the general mobilization, German civilians living in France are asked to leave the country.
ก็หลังจากที่ เยอรมันได้ประกาศสงคราม
Karl is one of them.
ฝรั่งเศสก็เลยได้อยู่ฝรั่งเศสก็เป็นฝั่งตรงข้ามกับเยอรมันนะฮะแล้วก็คนเยอรมันที่ใช้ชีวิตอยู่ในฝรั่งเศสเนี่ยต้อง mobilize หรือว่าต้องย้ายออกจากประเทศ ฝรั่งเศสนะครับ แล้วคาวก็เป็นหนึ่งในนั้นนะฮะนี่ก็น่าจะเป็นคาวนะครับ คาวก็โดนจับ แล้วลูกเมียก็ถูกพลัดพราก คราวนี้โดน mobilize คือโดนเหมือนว่าโดนย้ายออกจากโดนย้ายนะฮะโดนย้าย ไม่กี่วันผ่านมา ออเดอร์ฮะนี่เป็นออเดอร์ demobilize นะครับ ก็ต้องออกนะฮะ เพราะว่าสงครามนะครับ เนี่ยข่าวไปแล้วครับข่าวบอกลาลูกเมียฮะ
A few days after Karl was deported, the war was hungry for more and took away Emil as well.
นี่ก็คืออีมิลนะครับ
A heavy-hearted Emil was called up to fight
อ๋ออี มิลนี่ต้องไป
and left the farm for Saint-Mihiel.
เป็นทหารที่เซนต์มิเกลนะครับ
Like so many others, he had no idea what fate had in store for him.
ก็ มิเกลก็ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ ก็เดินตามไปนะครับ อ๋อ mobilize ที่อาจจะแปลว่ากลายไปเป็นทหารนะฮะ กดแท็บ Was declare ประกาศสงครามนะครับ เมื่อ จูน 28 1914 ก็ แฟรงค์เฟอร์ดินานด์โดนฆ่านะครับ ที่ซาราเจโวนะฮะ ก็ไม่มีอะไรก็เป็น สงครามนะฮะ เป็นเกมสมัยโบราณนะครับ เนี่ยเราตอนนี้เราไม่ได้เป็นอีมิลนะครับ โอ้อีมิลกลายเป็นทหารแล้ว เราเดินกลับไม่ได้ เราคลิกในเกมได้ไหมไม่ได้ด้วย อะไรวะ ต้องเล่นแต่เหรอต้องเป่าแต่อ๋อกดสเปซโอเค <laughs> เฮ้ยเจ๋งดีวะ โอเคมันก็เหมือนว่าเราต้องทำภารกิจก่อนที่เราจะข้ามฉากได้อ๋อนี่ไปบวกนะครับ อ๋อมีเพลงด้วย มีกระโดดกดขึ้นนะฮะ Left shift อ๋อ โอเคดีมาก จบนะฮะ ก็ทำภารกิจไปเรื่อยๆครับ โอเค เรียบร้อยนะฮะ เกมก็กราฟิกเป็น2มิตินะครับสวยดีฮะน่าจะเป็นแบบแนวเล่าเรื่องมากกว่า นี่อ๋อต้องชักธงชาติฝรั่งเศสนะครับ ชักไงอะ โอเคชักเรียบร้อย พอชักแล้วก็จบ
My dear Marie,
กับตอนแรก
we are on our way to Paris.
มารีครับเรา กำลังไป
The atmosphere here is strangely cheerful.
ปารีส
I hope that the harvest goes well.
หวังว่าการ
Rely on our neighbors for help. They've always been gracious and charitable people. I'll write again as soon as I get my assignment.
ก็
Please kiss my little grandson for me.
ข่าวบอกประมาณว่า ปลูกผักเป็นไงบ้างนะครับ ให้ขอ
At the train depot in Paris, trying to reach his regiment at platform 21, Emile would meet the man he would soon fight alongside,
ความช่วยเหลือจาก เพื่อน บ้านเพราะเพื่อนบ้านนี่ เป็นคนดีนะฮะ ข่าวว่า คิดถึง รู้สึกว่าจะเป็นลูกตัวเองนะครับเพราะว่าบอกว่า
the man who would come to be his truest friend.
เป็น grandson นะ ฮะ อ๋ออีมิลก็จะโอ้อ่านไม่ทัน เหมือนว่าจะเจออะไร อ่ะเดี๋ยวตบเลยเดี๋ยวตบเลยเดี๋ยวตบเลยนี่นี่ไง โอเคสเปซ <laughs> เรากวนตีนนะฮะ อ๋อ เดินไปได้เปล่าไม่ได้ กินเหล้ากันเข้าไปนะครับ อีมิวเหมือนจะเจอเพื่อนแท้นะฮะ ทำไมผ่านไม่ได้
Pas pour moi. Pas de moi, petit canon blanc.
อ้าวเอาเหล้าให้กูแล้วแก้วจะกินอย่างไรมีแก้วไหมเนี่ย เราต้องหาแก้ว การ์ตูนนี่ภาพน่ารักมากนะฮะ อะไรวะ ไม่เข้าใจ คือต้องหาแก้วเหรอ อ๋อโอเค คือเขาจะไม่กินเบียร์ อ๋ออันนี้สุดยอด ไปอ๋อจะกินไวน์ขาวนะฮะไม่กินไวน์แดง โอเค อ๋อจิกของได้ด้วยเหรอ New Diary Unlock โอเคไม่เป็นไรไม่ต้องอ่านไดอารี่คงเป็นไดอารี่ของคนสงครามโลกห้ามปีนขึ้น อ๋อเขาอยากฟังเพลงนะฮะ เป็นเกมเหมือนว่าเป็น puzzle solving นะฮะคือแบบว่า เป็นเกมแบบ ยังไงล่ะ อ๋อนี่เราไปกดโอ้ เราไปได้หรือเปล่า อ๋อ โอเคอ๋อเราต้องเดินไปฝั่งซ้ายนะฮะเราไปทำอันนี้กันหรือเราลองไปเช็คข้างหลังก่อนว่ามีอะไรหรือเปล่า เหมือนจะไม่มีอะไร มีอะไรหรือเปล่าอ๋อมีของให้เก็บนะฮะ ตรงนี้ก็เล่นดนตรีไป เราเดินลงข้างล่างก็ได้ครับ เดี๋ยวเราต้องข้ามไปฝั่งนู้นนะฮะ สงสัยต้องเอาเหล้าด้วยหรือเปล่าลองเอาเหล้าไว้อันหนึ่ง เผื่อต้องไปให้นี่ เฮ้ยว่าไงเพื่อนรัก พร้อมที่จะเดินทางหรือยังออกมาจากไหนเรามาจากอเมริกา Good luck my friend บอกโชคดีเพื่อน
August 21st, 1914,
วันที่ 21 สิงหา 1914 นะฮะ
Emil's regiment was sent to fight against the 71st German Division led by Baron von Dorf.
อามิวโดนส่งไปสู้
The general cheer of the first hours dissipated into the fear of first combat.
กับเยอรมันนะครับ ก็ ไม่เคยสู้เลยฮะเอมิวก็ต้องไปสู้กับเยอรมันฮะกลุ่มทหารของเอมิว เรานี่เป็นเอมิวเป็นคนถือธงฝรั่งเศสนะครับ หยุดก่อนเลยข้างหน้าไม่ใช่ฮะนี่มั่วไป เสียงนกหวีด บวกเอาบวกเอาบวกโอ้เยอรมันมีปืนกล โอ้มีปืนใหญ่ เฮ้ยแล้วเรามีแค่ปืนกิ๊กก๊อกเนี่ยนะอ๋อนี่เราต้องหลบด้วย อ๋อเราต้องหลบกระสุนปืนด้วยนะครับ เวรกรรม โอเค โอเคเราก็ต้องหลบกระสุนนะฮะเมื่อกี้เรา ช้าไปหน่อย บวกไปบวก หัวหน้าเราบอกอ้าวหัวหน้าเรา โอเคหัวหน้าเรา GG นะครับหัวหน้าโอ้โหปืนแกตติ้งด้วยโอ้โหเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาจาก10เหลือ4เหลือ3โอ้โหเยอรมันนั่งยิงโอ้โหหัวขาดเลยนะครับโอ้โหแขนขาดขาขาด วิ่งวิ่งวิ่ง โอเคโอเควิ่งวิ่งวิ่งดิวิ่งดิ โอเคหลบหลบ ต้องเบรกบ้างฮะเบรกบ้าง อ้าวเฮ้ยตอนทำไมเหลือเราคนเดียวแล้วเนี่ย ยิงแม่งเลย อ้าว นี่เพิ่งเริ่มนะเนี่ย เอมิลดองแล้วเหรอ อ๋อนี่ก็พวกทหารเยอรมันนะครับ
Miss Marie Chaillon. Private Emile Chaillon from the 150th Infantry Regiment was wounded by enemy fire on August 21st. He has been captured by the enemy.
ก็ส่งจดหมายมาให้เมียนะครับ
Hopefully, you shall receive news from him soon.
ว่า เอมิลนี่โดน หน่วยหมู่150นะครับโดนยิงนะฮะ
Freddie, originally from America, enlisted voluntarily in the French forces at the start of the war.
แล้วก็โดนจับ
Behind his bravery hid a man already devastated by the war's effects. A man with one sole obsession: punish those who had destroyed his life.
คนนี้นี่ชื่ออะไรนะชื่อแฟรงค์แฟรงค์นี่เป็น volunteer นะครับ
It was at the Battle of the Marne that Freddie finally picked up the trail of the regiment commanded by Baron von Hoff.
คือ สมัครใจเข้ามาเป็นทหารนะ ฮะ ก็ บอลลอนแวนดอฟนะครับตอนนี้เราก็เล่นเป็น แฟรงค์ใช่ไหมจำไม่ได้ชื่ออะไร ชื่ออะไรวะ ไม่เป็นไร นี่จะต้องระเบิด คือคนนี้เนี่ยเขาโดนพิษสงครามทำร้ายนะเขาก็อยากมาแก้แค้นก็เลยสมัคร เอาแล้วกูจะเอาระเบิดที่ไหน มีระเบิดไหมเอ่ย What no bomb อ๋อมีของให้เก็บด้วย โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปต่อ อ๋อทุบทิ้งได้เลยนะครับ นี่เราก็ตัดทิ้งนะฮะ ตัดทิ้งโอ้โหเราเป็นแบบคนอเมริกันนะฮะ โอเคเราต้องทำไงอ่ะ อ๋อเราต้องระเบิดตรงนี้ก่อนโอ้ ชิปนะครับแล้วก็เครื่อง ที่เราคว้างตาม โอเคต้องตรงนี้โอเค ระเบิดสิครับ นี่ มันเป็นเกมแนว puzzle นะฮะ เราต้องระเบิดสะพาน ตอนนี้เราก็ตัดลวดนะ เราทำไมไม่เดินอ้อมครับ โอเคเราเดินโอ้โหเราเป็นแบบโหดนี่ต่อยโชว์เก่งกล้ามกล้ามนี่โคตรใหญ่นะฮะ เอ๊ะอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อ๋อโอเคครับเข้าใจแล้วครับ ต้องโยนขึ้นไปบนนั้นหรือเปล่า ต้องโยน โอเค แล้วเราก็หลบกระสุนนะฮะ น่าก็จะระเบิดแล้วก็มากันไอ้นั่นหรือเปล่าอ๋อจริงด้วยโอเค นี่อะไรเอ่ย อ๋อเราต้องทุบหัวนี่หรือเปล่า เอ้า ไม่ได้เหรออ๋อเราต้องโยนเรียกร้องความสนใจหรือเปล่า คิดว่าน่าจะใช่นะครับ นี่หรือเปล่า เราก็มาตบมันนี่ตบมันตบมันเอื้อตายไปโอเคเข้าใจละมันต้องไม่ใช่เข้าไปบวกง่ายๆเพราะเราโดนฟันทีเดียวตายเหมือนกันนะครับ อ๋อลงนะฮะลงอ๋อมีไดนาไมต์ฮะโอเคดีเลย เราไปกดอ๋อเรากดนี้ได้เลยนะฮะ อ๋อต้องซ่อมหรือเปล่า นี่โอเค ระเบิดเฮ้ยอะไร โอ้ระเบิดทั้งสะพานนะฮะ โหดจริงๆครับ ชื่ออะไรยังจำไม่ได้เลยนะครับเมื่อกี้มองไม่ทัน เก็บไดนาไมต์ไว้ลูกหนึ่งดีกว่า คราวนี้เราต้องปีนขึ้นโอเค โอเค เรามีระเบิดมือ เพียงลงตรงไหนเนี่ยตรงนี้หรือเปล่า ระเบิดตุ่ม โอเคใช่จริงด้วย นี่เราก็เดินมาผ่านมาด่านต่อไปนะฮะ อ๋อมีหินเราเก็บหินดีกว่าเอ๊ะต้องทำไงเนี่ยอ๋อโอเค หินเราต้องโยนหินโดนนี้ด้วยแหม รู้สึกว่าแม่งงงจริงมีให้ทำอ๋อนี่มันมี CCTV เลย โอเคฮะ อ๋อเราต้องรีบไปตอนที่เขากำลัง reload นะฮะ โอเค ระเบิดระเบิด อ๋อน่าจะต้องเฟี้ยงไปข้างบนนะฮะถ้าให้เดาแล้วก็ระเบิดลงมาหรือเปล่า ตุ้ม ตาย อ๋อไม่ใช่อ๋อต้องเฟี้ยงไปอีกลูกหนึ่งนะฮะ เฮ้ยเห็นระเบิดหรือเปล่า อ๋อเห็นหนีทัน โอเคโอเคเดี๋ยวโดนนั้นตายทำไง เดี๋ยวแม่งต้องเริ่มใหม่อีก นี่อะไรเนี่ยอ๋อไปใช้ปืน โอเค อ๋อนี่น่าจะเป็นวารอนแบนฮอฟอะไรนะฮะ เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ โอ้มีเรือ โอ้อะไรวะทำไมขี้ป๊อตจังอะ โอเคไป เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านทันไหมโอเค เราก็เจอทหารนะฮะเราต้องหาอะไรเคลี้ยงใส่หรือเปล่า แย่แล้วครับ ต้องหาของมาเคลี้ยงใส่นะฮะ ทำไงอ๋อโอเค นี่มีขวดไวน์นะครับ ไม่ได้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  ต้องเคลี้ยงไปทางนู้น ยังไงดีอ๋อเดี๋ยวก่อนนะ ไม่ได้นะฮะเราต้องยังไงเราก็ต้องเรียกร้องความสนใจนะครับไม่งั้นเราซวยแน่ๆครับ ถ้าเราเคลี้ยงอย่างนี้จะได้ไหมครับ นี่ได้จริงด้วย เราก็ปีนขึ้นไปเลย ทุบมันนี่ไงโอเค เราขึ้นไปชั้น2ผลไม้โอเคผลไม้ทำอะไรได้วะ อ๋อคิดว่าน่าจะทำอย่างนี้นะฮะผลไม้ เดี๋ยวเราลองเก็บผลไม้ ไปชั้นล่าง โอเคนี่ทุบได้ โอเค ลองดูฮะ ทุบไอ้นี่ทิ้งครับโอเคได้แล้วหนึ่งคน แล้วก็ทุบไอ้นี่ทิ้งปั้งโอเค เราก็ใช้ปืน ใช้ปืนดิใช้ยังไง ใช้ปืนยังไง อ๋อนี่ดึงธงออก ฝรั่งเศสได้ ครองนะครับเยอรมันออกไป
Thanks to support from British forces, the German plan failed.
อ๋อแผนของ เยอรมันล้มเหลวนะ
The front line moved back to the north, and with the arrival of winter,
ฮะเพราะว่าคน อังกฤษมาช่วย แล้วก็หน้าด่านก็เลยย้ายขึ้นไปเหนือขึ้น
froze. Soldiers holed up amid a vast labyrinth of trenches and tunnels that would become the indelible image of the Great War.
นะครับ ที่มันหนาวมาก ก็เป็นเหมือนว่า
Karl's regiment retreated to the outskirts of Neuve-Chapelle, the same camp where Emil was being held prisoner.
อ๋อนี่คาวนะ ฮะ อ๋อคาวโดนย้ายขึ้นไปที่ที่อามิลโดนจับเอมิลนี่โดนเยอรมันนี่เยอรมันนะฮะเอมิลก็โดนจับนะครับนี่เราเป็นเอมิลแล้วนะฮะ เอาของมาให้กูแดกโอเคเราเป็นทาสนะครับนี่เห็นที่ขานะฮะก็มีหมาด้วยน่ารักจัง เอาหมาเอาน้ำมาให้หมาแดก โอเคครับ เราเห็นหมานะฮะเดี๋ยวเราจะจบ part แรกก่อนนะครับ ก็ น่าจะมี part ต่อๆไปเรื่อยๆนะฮะโอเคครับขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวฝากติดตามชมด้วยนะครับ